สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวที่ใช้ประโยชน์ได้จริงใน IT 24 ชั่วโมงกันค่ะ คุณผู้ชมยังจำเทคนิคในการช่วยประหยัดแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนและก็ Tablet ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ที่เราได้พูดถึงกันไปในตอนที่แล้วได้ใช่ไหมคะว่า อย่าลืมปิดบลูทูธเลิกใช้ Wireless Network ระบุตำแหน่ง แล้วก็ใช้งาน GPS เท่าที่จำเป็น รวมถึงการเลือกใช้ Wi-Fi แทนการใช้ 3G แต่ว่าในวันนี้เรายังมีวิธีอื่นๆ นอกเหนือจากนี้มาพูดถึงกันต่อค่ะ มาว่ากันต่อเลยแล้วกันนะคะ ถ้าหากว่าไม่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็ไม่อยากจะเปลืองทั้งแบตทั้งเงิน ก็ยกเลิก always on mobile data หรือว่าการปิดไม่ให้เครื่องเชื่อมต่อข้อมูลตลอดเวลาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากคุณมีแอปหลาย ๆ ตัวที่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาเพื่อการทำงานที่สมบูรณ์ ไอเดียนี้ก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่ งั้นก็ข้ามข้อนี้ไปได้นะคะ วิธีต่อมาก็คือให้ตั้งค่าเวลาดับหน้าจอหรือว่า Screen Time Out ให้เร็วขึ้น จากการวิเคราะห์แล้วเป็นสัก 30 วินาทีก็น่าจะลงตัว เพราะว่าการเปิดหน้าจอทิ้งไว้แบบไม่ทำอะไรเลยเป็นเวลานานๆ เพื่อให้เครื่องนั้นปิดเอง ก็เป็นการเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ สิ่งที่ควรทำต่อมาก็คือ ลดความสว่างของหน้าจอหรือว่า Screen Brightness เนื่องจากความสว่างหน้าจอเป็นตัวบริโภคแบตเตอรี่ตัวยงเหมือนกัน เอามาอยู่ที่สัก 30%แล้วก็ดูว่าพอรับได้ไหม ถ้าไม่ไหวค่อยเพิ่มนะคะ หรือจะปรับเป็น Automatic Brightness ก็ได้สำหรับรุ่นที่มีฟังก์ชันนี้ค่ะ ต่อมาก็พวกบรรดาลูกเล่นเกี่ยวกับ wallpaper เคลื่อนไหวหรือว่า wallpaper ดิ้นได้ ที่มักจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับตัวคุณเองหรือแม้แต่เพื่อนๆนะคะ แต่อันนี้ล่ะค่ะ กินแบตจุเหลือเกิน ก็เปลี่ยนมาเป็น wallpaper ภาพนิ่งงามๆแทนละกันค่ะ จะได้ช่วย save แบตไว้ใช้งานอย่างอื่นได้ และถ้าหน้าจอเครื่องของคุณเป็นแบบ AMOLED การเลือกใช้ background สีดำๆมืดๆ ก็จะช่วยลดการใช้พลังงานได้เช่นเดียวกันนะคะ ลองสำรวจต่อเลยค่ะว่า หน้าจอสมาร์ทโฟนของคุณติดตั้ง widget ไว้ที่ Home Screen หรือเปล่า ทราบไหมคะว่า widget เหล่านี้มักจะมีการดึงข้อมูลจากเว็บ แล้วก็ต้องใช้พลังงาน ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ปลดออกจากหน้า Home ก็ได้ค่ะ อีกพฤติกรรมที่ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าจะทำให้แบตเตอรี่หมดเร็ว ก็คือการวางมือถือ Android ของคุณไว้ใต้แสงอาทิตย์ที่มีความร้อน หรือในที่อื่น ๆ ที่มีอุณหภูมิสูง จะเร่งให้แบตเตอรี่หมดเร็วขึ้น โอ้ดังนั้นรีบนำกลับเข้าที่ร่ม หรือที่ที่ไม่ร้อนเลยดีกว่านะคะ เคล็ดลับเหล่านี้คุณผู้ชมนำไปใช้ได้ทันทีค่ะ แต่ถ้ายังสงสัยอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ของรายการ it24hrs หรือว่าเข้าผ่านครอบครัวข่าว .com นะคะ สวัสดีค่ะ